อ่ะ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีเราว่ากันต่อไปน้องไบรท์
ค่ะ
ประเด็นกรณีคุณทักษิณเมื่อวานนี้หลายภาคส่วนใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไปที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนเมื่อวานนี้ ท่านไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็ถูกถามเรื่องนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากตอบแต่สุดท้ายก็ตอบใช่ไหมมี yes ซง yes sir อะไรยังไงเนี่ย
อ่า นักข่าวถามค่ะว่าคุณทักษิณติดต่อมาแล้วใช่ไหมว่าจะเดินทางกลับไทยวันที่ สิบ สิงหาท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็ตอบทันทีบอกว่าติดต่อใคร
อืม อืม
อ่า นักข่าวก็เลยถามต่อบอกติดต่อฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมคะ ตามที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกจะกลับวันที่ สิบ ท่านก็ตอบสั้นๆบอกไม่ทราบ
อืม
เห็นแต่ข่าวเฉยๆ
ครับ
ถามต่อไปอีกแล้วต้องมีเตรียมแผนรองรับอะไรไหมคะ อันนี้ท่านส่ายหน้าไม่ตอบนะคะ อันนี้ช่วงแรกของการถามคำถาม
อืม และหลังจากนั้นเป็นยังไง
หลังจากนั้นอีกช่วงหนึ่งท่านให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังประชุมกตรกว่าสองชั่วโมงอีกครั้งกรณีทักษิณจะกลับไทย
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ย้ำว่าทุกอย่างมีกระบวนการอยู่แล้ว
ถ้ามาก็มีคนไปรับดำเนินการตามกฎหมายไม่ต้องประสานหรอกมาเมื่อไหร่ก็มีขั้นตอน
ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรนะตำรวจเขามีหน้าที่อยู่แล้ว
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามในตอนท้ายนี่ มองยังไงที่คุณทักษิณกลับในช่วงการตั้งรัฐบาลนะ
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่คิด แล้วก็ประมาณว่านักข่าวถามต้องเข้ากระบวนการใช่ไหม Yes sir
เขามีกระบวนการอยู่แล้วเนี่ยมาก็มีคนไปรับมั้งดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายมั้งเนาะ เออไม่ไม่ต้องประสานหรอกมาเมื่อไหร่ก็เขามีกระบวนการดำเนินการอยู่แล้วนะ
ทางตำรวจได้รายงานอะไรไหมคะ
ยังไม่รายงานไม่มีอะไรไม่มีข่าวข้อมูลข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏ
แล้วได้สั่งการอะไรให้ตำรวจดำเนินการ
ไม่ต้องสั่งเอ้คุณทำไมผมต้องให้ผมไปสั่งทุกเรื่องไงตำรวจเขา เขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้ว ใครจะไปใครจะมาไม่ใช่เฉพาะรายหนึ่งรายใดก็ไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยวิธีการเดียวกันนี่แหละใช่ไหมล่ะ
ท่านนายกขาคุณทักษิณได้ไลฟ์สดมาที่อุบลบอกว่าจะกลับวันที่สิบนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็รอดูที่กลับหรือเปล่า ก็ออกมาหลายครั้งแล้วล่ะ
ตามขั้นตอนกฎหมายใช่ไหมคะ
Yes sir คิดอย่างไรกับการกลับมาครั้งนี้ครับท่าน
แล้วกลับมาในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
คิดอะไม่คิดอะก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไป
Yes sir ท่านผู้ชม เอ๊ะถามอะไรกันนักหนามันมีขั้นตอนกระบวนการอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหม ท่านผู้ชม ก็มันมีขั้นตอนจริงๆ ถ้าไล่เลียงเนี่ยทางตมทางบชน ตมก็คือตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
บชนก็คือตำรวจนครบาลเตรียมแผนการรับแล้วท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
โดยระบุเป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าถ้ามาในราชการเนี่ยก็จะคุมตัวจากสนามบินดอนเมืองไปส่งศาลฎีกาทันที อันนี้เป็นขั้นตอนคือต้องรับตัวก่อน แล้วก็จะต้องนำตัวไปที่ศาลฎีกา แล้วศาลฎีกาก็จะ มีคำสั่งเพราะอยู่ในเขตอำนาจของศาลไหนอย่างไรซึ่งก็คาดว่าจะสั่งปล่อยออกหมายจำคุก ตามคำพิพากษาเดิมซึ่งค้างอยู่ตอนนี้สี่คดีแต่หมดอายุความไปแล้วหนึ่งก็เหลือสามคดี
ค่ะ
คาดการณ์ว่าจะเป็นที่ไหน เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยน้องไบร์ทเพราะฉะนั้น แผนการรับตัวเนี่ยเตรียมพร้อมหมดแล้วที่เขาเตรียมมาก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มีข่าวออกมา
ที่เอกสารหลุดออกมานั่นน่ะ
ค่ะ
อ่ามันก็เป็นขั้นตอนคือตอนนั้นวางแผนเอาไว้ว่าถ้าเป็นสุวรรณภูมิถ้าเป็นดอนเมืองเส้นทางจะเป็นยังไง ตอนนี้เป็นที่ยันยืนยันว่าดอนเมือง ก็เหลืออยู่แต่ว่ามาด้วยเครื่องบินส่วนตัวแน่นอนถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคุณนุ้งอิงบอก
เครื่องบินส่วนตัวเนี่ยมันก็สามารถลงได้ทั้งที่ท่า สนามบินพาณิชย์
ค่ะ
ก็คือดอนเมือง หรือจะมาลงท่าอากาศยานทหาร บนหก
ก็ได้
เพื่อจะให้การควบคุมดูแลเรื่องความปลอดภัยหรือไม่ประการใดนี่ เพราะฉะนั้นตำรวจเขาพร้อม ตม.ก็จะเตรียมหมายไปเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
เป็นหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีมีคดีติดตัวเราไล่คดีกันสักนิดสิเป็นยังไง
คดีทั้งหมดเนี่ยมีสี่คดีนะคะคดีที่หนึ่งคือคดีทุจริตโครงการหวยบนดิน
อืม
ศาลพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาค่ะ
อืม
คดีที่สองคดีให้ธนาคาร Exim Bank ปล่อยกู้เงินแก่เมียนมา สี่พัน ล้านคดีนี้ศาลพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
และคดีที่สาม
คดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอร์ปและเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคมจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญา
นั่นก็แปลว่าสองบวกสามบวกห้าเป็นสิบปี
ค่ะ
ส่วนคดีที่หมดอายุความไปแล้วเป็นคดีที่ตัดสินคดีแรกเลย
คดีจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกจำคุกสองปีอันนี้ขาดอายุความไปแล้วเพราะเกินสิบปีนะคะ
นั่นก็แปลว่ากระบวนการไม่มีเรื่องประกันตัวเพราะคดีถึงที่สุดแล้วน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่มีเรื่องประกันตัวคดีถึงที่สุดก็ไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันที โดยที่เหลือโทษจำคุกไม่ใช่เหลือ เต็มเต็มสิบปีเพราะยังไม่ได้รับเลยเนี่ยใช่ไหมน้องไบรท์ และขั้นตอนกระบวนการ จากตม.ตำรวจอำนวยความสะดวกมาที่ศาลศาลออกหมายขังไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อวานนี้ว่ายังไงน้องไบรท์
ค่ะท่านก็บอกว่า
ท่านอายุสินทบพันธ์เนี่ย
ก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติค่ะพอคุณทักษิณเข้ามาเมืองไทยปุ๊บขั้นตอนแรกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตม.ที่จะไปรับตัวทำบันทึกการจับกุมตามขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ก็ว่ากันไปตามหมายศาลเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคำสั่งหรือหมายศาลคดีใดแจ้งมา
อืม อืม แล้ว
พอคุณทักษิณเข้าสู่ขั้นตอนของศาลเสร็จสิ้นถ้าเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กทม.เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จะควบคุมตัวคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
ซึ่งขณะนี้ท่านบอกยังไม่ได้รับหมายศาลใดนะคะ
อืม
ทีนี้พอเข้ามาที่เรือนจำแล้วคุณอายุท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการจำแนกคัดกรองผู้ต้องขัง
ตามขั้นตอนทั่วไปตามระเบียบเลยคือตรวจสอบประวัติทำทะเบียนประวัติซึ่งประเด็นก็คือนายทักษิณ อธิบดีราชทัณฑ์อายุบอกว่าเข้าข่ายไปผู้ต้องขังสูงอายุ
ถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่อง
คือหนึ่งสูงอายุและข้อที่สองมีโรคประจำตัวไหมถ้ามีโรคประจำตัวเข้ารักษาต่อเนื่องก็แปลว่าราชทัณฑ์จะประเมินอีกทีหนึ่ง
ราชทัณฑ์จะมีแพทย์ประจำเรือนจำก็จะใช้ดุลพินิจจำแนกผู้ต้องขังค่ะ
ว่าจะนำตัวไปห้องกักโรคของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่ และยังไงก็ตามทีจะอยู่ในเรือนจำหรือจะอยู่ที่ทัณฑสถานโรงอาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งถือเป็นเรือนจำเหมือนกันน้องไบรท์
ค่ะ
ก็จะต้องคัดกรองโควิด
สิบวันค่ะแล้วถัดไป
ถัดไปจึงเข้าสู่กระบวนการรักษาโรค
แล้วก็ย้ายไปยังหอผู้ป่วย
ถ้าเป็นกรณีถ้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็แปลว่าจะย้ายไปที่หอผู้ป่วยคล้ายกับกรณีของ
คุณธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะ
อ่าซึ่ง การรักษาโรคก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ประจำเรือนจำ ในกรณีถ้าอยู่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็คือแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
จะเป็นผู้ประเมินอาการให้ความเห็นเรื่องการรักษา
ถ้าอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็จะมีแพทย์ประจำเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นผู้ประเมินให้ความเห็นนี่ ก็เป็นขั้นตอนปกติ แต่หลายท่านก็ไปคาดการณ์ว่าอาจจะเข้าข่ายที่จะถูกคัดกรอง ผู้สูงอายุรักษาตัวต่อเนื่อง ไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งเป็นคุกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เพียงแต่เป็นโรงพยาบาล นี่เป็นขั้นตอนปกติ ท่านี้ ยังไงต่อ มันมีมุมที่น่าสนใจอีกท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ บังเอิญจริงๆอันเนื่องมาจากกรณีองค์อิงประกาศว่าคุณทักษิณคุณพ่อจะกลับวันที่สิบสิงหา เมื่อวานนี้ คณะกรรมการปปชท่านเลขาปปชนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล บอก ระบุนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีกรณีที่คดีคุณทักษิณกับพวก ถูกกล่าวหาว่าอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินแบบ เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ของบริษัทการบินไทย
ช่วงระหว่างปี สี่ห้า ถึง สี่เจ็ด
ข้อกล่าวหาเป็นคดีก็คือทำให้การบินไทย
มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คดีนี้ปรากฏชื่อของคุณทักษิณ
คุณสุริยะในฐานะ
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคมนาคม
ค่ะแล้วก็มีชื่อคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
เป็นผู้ถูกกล่าวหาร่วมกับคุณธนงพิทยะ
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทการบินไทย
รวมถึง
นายกนกอภิรดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย
และคดีนี้กรณีการบินไทยจัดซื้อเครื่องบิน ก่อนหน้านี้ปปช ได้ตั้งองค์คณะไต่สวนชุดใหญ่เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงในคดี
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดแล้วจะยกเว้นเฉพาะคุณสุริยะที่ไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ปรากฏว่าคดีนี้ล่าสุดเนี่ยน้องไบร์ท ล่าสุด ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่ไม่พบข้อมูลความผิดนะครับทุกผู้ชมฮะ
ในส่วนของคุณทักษิณนะคะ
ในส่วนคุณทักษิณรายงานระบุอย่างนั้นถูกไหมน้องไบร์ท
คือนักข่าวถามอะค่ะว่ามันมีการตีตกข้อกล่าวหาของคุณทักษิณไปหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ท่านเลขาปปชคุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าเดี๋ยวต้องดูรับรองรายงานก่อนแต่เข้าใจว่าน่าจะวินิจฉัยไปทั้งหมดแล้วขอดูอีกที
อืม
อย่าไปพูดว่าตีตกเพราะคำว่าไม่มีมูลไม่ได้หมายความว่าตีตกคำว่าตีตกคือมีมูลแต่เราตีตกซะแต่นี่ก็คือพยานหลักฐานอาจไม่พอรับฟังได้ว่ากระทำความผิด
นั่นก็คือคดีนี้ พยานหลักฐานไม่อาจรับฟังได้ว่าคุณทักษิณกระทำความผิดกรณีจัดซื้อเครื่องบินแอร์บัสของการบินไทยอย่างที่บอกไป นี่เป็นความเคลื่อนไหวและเราก็จะปิดท้ายกันสักนิดหน่อย
ค่ะ
ดูไทม์ไลน์ครับผู้ชมฮะ คุณทักษิณ เป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสี่สี่ ในนามพรรคไทยรักไทย และต่อมา หลังเลือกตั้งครั้งต่อมาเมื่อปี สี่แปด ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายแลนด์สไลด์ครั้งแรกของประเทศไทยคือเกินครึ่ง สามเจ็ดเจ็ด ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ แต่จากนั้น เกิดการชุมนุม คงจะทราบกันพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ต่อเนื่องมา สิบ กันยาปี สี่เก้า ระหว่างคุณทักษิณเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่อเมริกา การประชุมสหประชาชาติที่นิวยอร์ก มีการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยาปี สี่เก้า น้องไบรท์
ใช่ค่ะ
รัฐประหาร สิบเก้า กันยา
ปีสี่เก้า
หลังจากนั้นอีกสองปีต่อมา คุณทักษิณกลับประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี ห้าหนึ่ง แล้วก็ปรากฏภาพซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์เหมือนกันน้องไบรท์ครั้งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
ก้ม ก้มกราบแผ่นดินค่ะ เป็นภาพนี้
อันนี้คือยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี ห้าหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สมัยไหนรู้ไหม สมัยรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวช ซึ่งก็เป็นรัฐบาลพรรคพลังประชาชน หลังจากพรรคไทยรักไทยถูกยุบ ระหว่างนั้น มีการพิจารณาคดีการจัดซื้อที่ดินรัชดา และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี ห้าหนึ่ง
คุณทักษิณขออนุญาตศาลไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งค่ะ
อืม
แล้วก็แจ้งว่าจะกลับไทย สิบเอ็ด สิงหา แต่ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ได้กลับมานะคะ
และหลังจากนั้นมีคำพิพากษาคดีจัดซื้อที่ดินรัชดาถึงที่สุด มีโทษจำคุกสองปีอย่างที่ทราบกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชม ก็คือมีกรณีให้ภรรยาไปซื้อที่ดินรัชดา เป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษา และต่อมาครับผู้ชมฮะ สามสิบ มีนาคมปี ห้าสอง เป็นยังไง
คุณทักษิณวิดีโอคอลเข้ามาที่เวทีชุมนุมนปชค่ะ ตอนนั้นมีการชุมนุมนปชอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ แล้วตอนนั้นประกาศเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เสียงปืนแตกทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มี ปี ห้าสอง ก็มีการชุมนุม และปี ห้าสาม ก็มีการชุมนุมใหญ่ของนปช. จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ กระชับพื้นที่ตามคำของทางการ
ค่ะ
หรือสลายการชุมนุมตามคำของนปช.มีผู้เสียชีวิตในปี ห้าสาม ถึง เก้าสิบเก้า ศพ
ค่ะ
หลังจากการชุมนุมและยุติการชุมนุมไปคงจะจำกันได้ ช่วงระหว่างปี ห้าสอง ถึงปี ห้าหก คุณทักษิณได้ประกาศวิดีโอคอลบ้างให้สัมภาษณ์บ้างว่าจะกลับไทยเป็นระยะ โดยเฉพาะการโฟนอินงานเสื้อแดง และต่อมา ต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งปีนี้ มี แคร์ Talk เป็นระยะใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
รายการ แคร์ Talk วาระต่างๆก็พูดถึงเรื่องการจะกลับประเทศไทย กระทั่ง ยี่สิบสี่ มีนาคมปีนี้นี่เอง
ปี หกหก เนี่ยคุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเกียวโดนิวส์นะคะระบุว่ากำลังรอคอยเวลาที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทยตอนนั้นให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าน่าจะภายในปีนี้แหละปี หกหก แล้วก็พร้อมที่จะรับโทษจำคุกแลกกับการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว
อืม
ตอนนั้นที่พูดเนี่ยมันยังไม่ได้มีการเลือกตั้งคุณทักษิณก็บอกไม่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะออกมาอย่างไรก็ตามก็จะเป็นไปตามแผนนี้
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นในเวลาต่อมาไม่นานมานี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อเลื่อนเพราะการเมืองยังไม่นิ่ง
ค่ะ ใช่ทีแรกจะกลับวันเกิดก็คือวันที่ ยี่สิบหก เมื่อวาน
เหมือนจะคล้ายๆคือไม่เคยประกาศชัดแต่คล้ายๆแต่สุดท้ายวันเกิดเป็นวันที่ประกาศโดยลูกสาวคนโปรดเลย
ค่ะ ค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่ประกาศเอาวันเกิดคุณทักษิณเนี่ยค่ะประกาศเลยว่าคุณพ่อคือคุณทักษิณจะกลับไทย สิบ สิงหาคม
และทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างช่วยไม่ได้จริงๆเพราะผู้คนจับตา และเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกัน คนที่พูดเรื่องนี้ชัดที่สุดคนหนึ่ง คุณสิทธาธิวารี
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกเพราะอะไร คุณสิทธาเนี่ยใช้คำว่าอะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช้คำว่า คืออยากให้คุณทักษิณกลับบ้านอย่างเป็นธรรมบอกมาตลอด อยากมากกว่าหลายคนในพรรคเพื่อไทย แต่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่ผู้บริหารเพื่อไทยกำลังทำเสมือนกันทำให้ประชาธิปไตยถอยหลัง
ทำลายศรัทธาประชาชนที่ชาวบ้านมอบให้พรรคฝ่ายค้านเดิม
โดย
นำคะแนนที่กาให้ไปต่างตอบแทนกันแบบนี้
อะไรคือต่างตอบแทนเดี๋ยวต้องกลับมาคุยกันเพราะผมจะปิดท้ายด้วยภาพคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
โพสต์ล่าสุด Happy Birthday
เป็นรูปเค้ก
Right Here Waiting
ใช่ค่ะเป็นรูปเค้กครอบครัวชินวัตรนะคะก็อยู่ครบค่ะคุณทักษิณคุณหญิงพจมานลูกๆแล้วก็หลานเจ็ดคนนะคะ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าขอบคุณเค้กน่ารักน่ารักจากทุกๆคนขอบคุณที่รักกัน
ช่วงหน้ากลับมาครับ